สวัสดีครับกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งของจุดประสงค์แห่งชีวิตจุดประกาย รู้สึกขอบคุณและยินดีที่ท่านทั้งหลายได้เข้ามาได้แบ่งปันได้แชร์ จุดประสงค์แห่งชีวิตและจุดประกายในตอนนี้ นะครับเราจะเสนอหัวข้อเรื่อง สารพิษแห่งชีวิต ผมได้มีโอกาสดูหนังเรื่องหนึ่งชื่อ Dark Water หรือในภาษาไทยแปลว่าน้ำเน่าเป็นเรื่องราวของโรงงาน ใหญ่โตมโหฬารซึ่งผลิตสารเคมีเป็นโรงงานอันดับต้นๆของโลก แต่เขาได้ปล่อยสารพิษลงในแม่น้ำซึ่งทำให้วัวของชาวบ้านมีผลกระทบมากมายมหาศาล แล้วก็มีทนายคนหนึ่งไปเป็นทนายว่าความเขาต้องสู้กับ โรงงานนี้ซึ่งใหญ่โตระดับโลกมีเงินเป็นหลายระดับหลายหลายพันล้าน ระยะเวลาหลายปีผ่านมากว่าจะเอาชนะกว่าจะเคสต่อเคสมันเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นเป็นความจริงของชีวิตที่หลายๆ ครั้งเมื่อมนุษย์ลืมว่ามนุษย์เนี่ย จะต้องอยู่กันแบบพอเพียงอยู่กันแบบสันติสุขตราบใดเมื่อเราเริ่มต้นที่จะวางแผนหากำไรมากขึ้นคิดถึงแต่กำไรคิดถึงการขายคิดถึงทำยังไงเราจะได้เปรียบมากกว่า มันจะเกิดสารพิษแห่งชีวิต ผมเป็นคนที่ใส่คอนแทคเลนส์ตลอดชีวิต ผมรู้แน่นอนว่าถ้าคอนแทคเลนส์ของผมเนี่ยมี ผงมีฝุ่นเข้าไปอยู่ในตาเนี่ยมันจะเริ่มระคายเคืองมันจะเริ่มพังมันจะเริ่มใส่ไม่ได้จะเริ่มน้ำตาไหลฉันใดก็ฉันนั้นชีวิตของเราก็เหมือนกัน ถ้าเราให้สารพิษแห่งความลบ สารพิษแห่งความร้ายสารพิษแห่งความอิจฉาสารพิษแห่งความริษยาถ้าเราปล่อยให้สารพิษต่างๆเข้ามาในชีวิตของเราเรื่อยๆเหมือนดังโรงงานที่ปล่อยสารเคมีลงในน้ำทำให้วัวตายทำให้คนตายเป็นมะเร็งนะครับเอาสารชนิดนี้ไปเคลือบในกระทะที่คนทั้งโลกใช้โอ้โหมันมีปัญหามากมาย ให้ท่านไปดูหนังเรื่อง Dark Water หนังดีจริงๆเราจะแก้ไขยังไงครับผมมีข้อแนะนำจากพระคำของพระเจ้า จากหนังสือสุภาษิตครับผมอยากจะอ่านจากหนังสือสุภาษิตบอกว่า จงรักษาใจของเจ้าด้วยความระวังระไวรอบด้าน เพราะชีวิตเริ่มต้นออกมาจากใจหนังสือสุภาษิตบทที่4ข้อ23ถ้าเราจะทำให้ชีวิตของเราปราศจากสารพิษเราต้องทำไมครับพระคัมภีร์บอกว่ารักษาใจ รักษาใจแบบไหนครับด้วยความ ระวังระไวระวังระไวกี่ด้านพระคัมภีร์บอกว่ารอบด้าน ทุกๆเช้าเราต้องตื่นมาขอบคุณพระเจ้า เราจะต้องมั่นใจว่าพระเจ้าเดินเคียงข้างเรา เราจะต้องรู้แน่ชัดว่าพระเจ้าทรงใส่ใจและพระเจ้าเห็นค่าของชีวิตของเราแน่นอน ไม่งั้น เราไปสำนักงานเราก็เจอเพื่อนบูลลี่เจอสารพิษในคำของคนถ้าเราแคร์คำคนเราก็จะเต็มไปด้วยสารพิษ ถ้าเราไปถึงหลายที่หลายทางเราดูแต่ข่าวร้ายมีอุบัติเหตุมีแต่ข่าวฆ่ากันตายเราไม่รักษาจิตใจโดยการอ่านการดูการฟังนะครับชีวิตรอบด้านเต็มไปด้วยสารพิษ จุดประสงค์จุดประกายต้องการให้ชีวิตของเรานั้นเต็มไปด้วยความสุข จุดประสงค์จุดประกายต้องการให้ชีวิตของเรานั้นเต็มไปด้วยความยินดี เราจะปลอดสารพิษโดยการรักษาใจของเราโดยการห้อมล้อมจิตใจเราด้วยความรักความปรารถนาดีความเมตตาความกรุณาความหวังดี เรามองทุกคนในแง่ดีแม้ว่าคนอื่นจะมองเราไม่เป็นไรครับเรายกโทษเราเมตตาเราไว้ใจเราให้ความรักและจิตใจเราจะพ้นจากระดับของคนทั่วไปเป็นคนที่อยู่เหนือระดับปกติเป็นคนที่เต็มบริบูรณ์ด้วยความรักความยินดีความปราณีอยากให้ท่านรู้นะครับว่าอีกไม่กี่อาทิตย์ข้างหน้าโบสถ์ของเราจะเริ่มเปิดแล้ว อยากเชิญชวนท่านมาอยากเชิญชวนท่านแบ่งปันวิดีโอคลิปนี้ไปถึงคนอื่นให้เราเป็นคนนั้นที่ รู้จักที่จะลบมลพิษลบสารพิษออกจากจิตใจทำยังไงครับเข้ามาที่โบสถ์ของเราเข้ามาในคริสตจักรของพระคริสต์ทั่วประเทศเรายินดีต้อนรับท่านเราอยากเชิญชวนท่านอีกไม่นานข้างหน้านะครับ เราจะมีชีวิตผ่าวิกฤตโควิด -19 นี้ไปด้วยกัน โลกนี้จะลงอีกนานโลกนี้จะพบปัญหามากมายแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราสามารถที่จะเอาชนะ ตัวเราเอง เราสามารถ control เราสามารถควบคุมครอบครองจิตใจเราด้วยสันติสุข เราจะชนะ ขอพระเจ้าสถิตอยู่กับท่านขอพระเจ้าอวยพระพรท่านเพราะว่าพระเจ้าทรงดีตลอดเวลาและตลอดเวลาพระเจ้าทรงดีจากผมวิรกิจโชตินกูลสวัสดีครับ